สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวคลิปหนึ่งนะครับ ว่าตอนเมื่อก่อนนะครับ ผมไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ก็มารีวิวต่อนะครับ อันนี้นะครับเป็นลองจิตัวเดิม แต่แค่ผมกำลังจะเปลี่ยน driver นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยน driver ก่อนนะครับ
วางเป็น
นี่นะครับ
งูเป็นหนอนอยู่นี่ โอ้ยแมว
Ultimate Reboot นะครับผมใส่เลยนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ที่ two one go เอ้า พี่นะครับชนะนะครับ มาถึงพี่ชนะเลย ตอนคลิปนั้นนะครับ คลิปแรกที่ผมอัดไปนะครับ
เบอร์คิวลี่
เอ้า ได้สองคะแนนเลยนะครับ ได้อีกหนึ่งนะครับ คือ driver อันนี้มันเป็น stamina ที่กระเด็นง่ายมากเลยนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
รอบสุดท้ายแล้วที่ดูวัดโค้ง รอบสุดท้ายของอูซี่นะครับ ดูว่าใครจะชนะนะครับ ระหว่างอูซี่กับลองกินุส
หลังตุ๊บ
อ้าวอูคิลี่อีกแล้วนะครับมันเป็นไปได้ยังไงครับ
นั่นสิ
อูคิลี่ชนะนะครับมันเป็นไปได้
แสดงว่าเบอร์คิวลี่เก่ง
เฮ้ยขนาดใส่ Ultimate Reboot นะครับ
ดีตูดนะครับ
มันเป็นไปได้ driver power ผมรีวิวนานเลยครับเพราะว่า driver นี้มันกระเด็นง่ายเกินนะครับ แต่ driver อันนี้ผมรีวิวต้องนานเนี่ยสอง สองนาทีเกือบสามนาทีครับ นี่ก็สองคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เป็น ผมจะบอกย้ำไว้นะครับผมจะบอกไว้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็ไม่ได้รีวิวเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย